สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้ครับพี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda Rebel 500 นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2018 เลขไมล์วิ่งกันเพียง 700 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถใช้มือเดียวมาพร้อมกับของแต่งนะครับ ใครหาอยู่นะครับสำหรับรถสเปคแบบนี้เลขไมล์หลักร้อย แล้วพร้อมของแต่งแบบว่าซื้อไปขี่ซิ่งได้เลย ต้องมาคันนี้ครับ มาชมเลยดีกว่ามา เลขไมล์คันนี้ครับอย่างที่พี่ตีบอกนะ 734 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน หัวโช้คสวยนะครับ แผงคอบนเดิมสวยไม่มีถลอกไม่มีเก็บงานนะครับแฮนด์ยังคงเป็นแฮนด์เดิมนะครับคันนี้ได้ตุ๊กตาแฮนด์แต่งมาด้วยนะครับเห็นไหมฮะนี่จะมี2 step เห็นไหมครับ ประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับปลอกแฮนด์เดิมไม่มีสึกเพราะนี่คือ 700 กิโลเมตรแท้แน่นอนมือคลัตช์เดิมไม่คดไม่งอ มือเบรกเดิมนะครับไม่คดไม่งอเช่นเดียวกัน ประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับคันนี้ได้ฝากระบุน้ำมันเบรกแต่งจาก H2C มาด้วย สีถังเดิมสวยครับ ตัวถังเนี่ยไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มแทบไม่มีรอยขนแมวเลยเห็นไหมฮะเบาะนั่งแต่งนะครับเป็นเบาะตอนเดียวเพราะปกติเป็นเบาะ2ตอนนะจะแยกเบาะนั่งคนขี่แล้วก็เบาะซ้อนจะแยกกันแต่นี่คือเบาะแต่งมีเบาะเดิมไหมบิน คันนี้เบาะเดิมไม่มีนะครับเบาะเดิมไม่มีไม่พอครับมาด้านหน้าต่อ ด้านหน้าเนี่ยยังคงเป็นโคมไฟหน้าเดิมสวยอยู่นะครับไม่มีรอยหินนะครับนี่ได้ ตัวครอบโช้คด้านบนมานะครับจาก H2C นะครับแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดไม่มีรั่วซึม นะครับบังโคลนหน้าไม่มีแตกร้าวนะครับยางหน้ายังคงเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์แล้วนี่คือ 700 กิโลเมตรแท้แน่นอนนะฮะขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้ง จานเบรกด้านหน้าครับรอยกลึงยังอยู่นะครับเป็นแค่รอยจริงๆมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวานะครับเห็นไหมครับดำปีเลยฮะไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์เดิมครับไม่มีรอยลบรอยสไลด์คันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งด้วยนะฮะนี่นะครับไล่มาที่คอท่อเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับคันนี้มาพร้อมกับ crash bar ด้านข้างแต่งด้วยเห็นไหมครับ ฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวสีเครื่องเดิมนะครับไม่มีลอดล่อนไม่มีจืดไม่มีลอกล่อนไม่มีจืดจางแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีระล้มล้มแปะพักเท้าฝั่งขวาครับจาก H2C ขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอนะครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ Made in Thailand นะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน นี่ครับสตาร์ทติดง่ายรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นยังไง นี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์ ไม่มีสะดุดเลยครับผม โอ้โหแน่นอนจริงๆครับ ring arm ฝั่งขวาครับไม่มีรอยบุบรอยแทกด้านข้างนะฮะคันนี้ยังคงเป็นโช้คหลังเดิมนะครับนี่จานเบรกด้านหลังนะครับเป็นแค่รอจริงๆนะครับเหมือนใหม่เห็นไหมขาวใสเลยฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ขอบล้อด้านหลัง ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันถ้าดูยางหลังนะดูยางหลังในดิน700 กิโลเมตรต้องแบบนี้นะฮะคันนี้ครับยังคงเป็นบังโคลนหลังเดิมไฟท้ายเดิมอยู่นะครับอันนี้มาจากจังหวัดเพชรบุรีบอกแล้วเราไปซื้อทั่วประเทศนะครับคันนี้ครับต้องบอกเลยว่าไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยล้มชนแปะใดๆทั้งสิ้นเลยมา ฝั่งซ้ายครับยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับ swing arm ฝั่งซ้ายเดิมครับไม่มีรอยบุบรอยแทกด้านข้างสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ นี่ พักเท้าแต่งครับจาก H2C คันเกียร์เนี่ยไม่มีคดไม่มีงอนะครับเห็นไหมครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวกุญแจครบ2ดอก crash bar ฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มครับรอยบุบรอยแทกด้านข้าง หน้าเครื่องครับแห้งใสไม่มีหยดเยิ้มเห็นไหมฮะ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Rebel500 คันนี้สภาพต้องบอกว่าสภาพโชว์รูมนะฮะมาพร้อมกับของแต่งแล้วราคานี้บอกเลยว่าประหยัดและคุ้มค่ากว่ารถใหม่แน่นอนครับใครหาอยู่สำหรับรถรุ่นนี้สเปคแบบนี้เลขไมล์เท่านี้ต้องมาคันนี้ครับแล้วเรามีให้เลือกอีกกว่า 20 คันสำหรับ Rebel500 และก็300ครับมาเจอกันครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ